ครับมาทุบอ่างเนาะ ครับ อ่างอาบน้ำครับมันแพร่พันธุ์ยุงลายทุบทิ้ง เดี๋ยวหาถังเนาะภาชนะที่มีฝาปิดครับ แล้วก็ป้องกันครับ ไส้ครับเลือดออก เดี๋ยวต้องใส่แว่นหน่อยเนาะ ป้องกันครับ นี่เลยครับ ครับ กำจัดยุงลายเนาะยุงลายมันอยู่ในอ่างครับ กำจัดยุงลายเลย
ง่ายๆ
ครับนี่ครับ แต่มันก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่มันต้องหยิบอะเนาะ
ครับเดี๋ยวที่ขยะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้กวาดก้อนเล็กได้ขอบคุณครับ ครับหลังจากเราทุบอ่างเสร็จแล้วเนาะนี่ครับเรามาย้ายรูชักโครกครับ โอ้กำลังเจาะครับปูนแข็งมากนะ ก็จะบูรณะห้องน้ำใหม่ครับนั่นเลยครับ นี่ครับย้ายมานี่ครับประมาณ เมตรหนึ่งเนาะ ขยายครับตรงนี้ก็จะทำเป็นที่อาบน้ำนะ นี่ครับเป็นรูชักโครกครับเดี๋ยวต้องต่อท่อมาใหม่ครับ นี่ครับ นั่นเลยครับ อืม อลังการงานสร้างครับย้ายปูนแข็งมากครับ ปูนพื้นครับเขาเทปูนทิ้งเลย ครับเดี๋ยววางท่อ ครับเรามาวาง ท่อใหม่เนาะ ก็เอาเรื่องครับใช้เวลา ครับนี่ครับหลังจากเราแยก หารูชักโครกครับรูเดิมครับนะครับเขาเอียงมาแล้วเนาะ นี่ครับเราก็แยกปูนเข้าไปครับย้ายชักโครกเนาะ เนี่ยครับ ย้ายจากตรงนู้นเนาะ เนี่ยย้ายจากตรงนู้นนะครับมาใส่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็วางท่อใหม่ต่อท่อเอียงๆหน่อยเนาะ นี่ครับแล้วก็ต่อท่อ สวมเข้าไปเลยครับ นั่นเลยครับ แล้วก็วางมานี่นะครับ เทคนิคช่างบ้านบานใจก็ห่างจากผนังเนาะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนครับจุดศูนย์กลางเนาะ ชักโครกก็อยู่ประมาณนั้นเนาะเป็นเทคนิคครับ สามสิบห้าหรือสี่สิบ เซนเนาะเนี่ยครับ ของช่างบ้านบานใจก็เอาไว้กึ่งกลางนี่ครับสี่สิบเนาะ ประมาณนะครับ สามสิบห้า สี่สิบ เพื่อจะให้ชิดผนังหรือ เอ่อให้ถังชักโครกไม่คกแคกแคกนะครับไม่คลอนแคลนเนาะ ตรงนี้เป็นชักโครกเก่าเนาะ เออจะย้ายชักโครกครับทำตรงนี้เป็นที่อาบน้ำชักโครกไปอยู่บนที่สูงแห้งๆหน่อยเนาะ ครับแต่เราก็เก็บด้วยปูนนะ นี่ครับย้ายชักโครก ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่ครับพอสมควรเนาะเพราะเราต้องแยกปูนครับเนี่ยครับ เราต้องแยกปูนนั่นออก แล้วก็ ให้มันเป็นร่องเพื่อจะวาง ท่อครับตอนนี้ ที่ช่างบ้านบานใจใช้ก็สามนิ้วเนาะ ก็พอดีครับรูชักโครกก็อยู่ประมาณสองนิ้วครึ่ง ก็จะสวมลงไปในบล็อกนั้นพอดีครับเนี่ยบล็อกเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ห่างจากผนัง สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนเนาะสวยๆครับ ไม่ชิดเกินไปไม่ห่างเกินไปครับชักโครกแต่ละรุ่นก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ทำกลางๆไว้ก่อน ครับนี่ครับบูรณาการห้องน้ำใหม่เนาะ ตรงนี้ก็จะมีแผงกั้นอยู่เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะจะใส่ไม่ใส่ครับ ครับสวัสดีครับ ครับนี่ครับเราก็มาเดินท่อลอยข้างนอกครับลอยข้างในไม่สวยเนาะ ครับนี่ครับ ก็ทำมาร์กจุดไว้แล้วนะเจาะท่อเดินไว้ข้างนอกครับก็ฝังปูนข้างในครับทำห้องน้ำใหม่ สวยๆเนาะนี่ครับ เยี่ยมครับ นี่ครับอย่างง่ายครับเราก็เอ่อทำเป็นแนวทางก่อนเนาะ นั่นครับวางแนวทางการวางท่อครับ จะได้รู้ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ เทคนิคง่ายๆครับ ประกบเจาะรูนะครับฝังอยู่ข้างในเนาะ ข้างในตอนนี้ เอ่อท่อมันลอยหมดเลยครับแล้วดูไม่สวยงามเนาะเกะกะสายตาครับ นี่เลยครับ แบบโบราณเลยครับเลื่อยเหล็กเนาะเลื่อยท่อ ครับนั่นแหละครับประกอบเข้าไปแล้วครับ ชิดผนังอย่างเดียวครับ เผื่อจะได้ใช้ประโยชน์ผนังตรงนี้เนาะ นานแล้วครับได้แนวทางแล้ว โหแต่เวลาทากาวเนี่ยห้ามดันแรงนะบ้าน ถ้าดันแรงนะ <laughs> ไม่ตรงกันเลย คือดันพอให้อยู่อะ แต่ทากาวเยอะๆหน่อย ยัดแน่นเนี่ยเอาไม่ออกนะ ครับนั่นแหละเนาๆครับ ให้เป็นแนวทางเนาะ ก็สวยๆอยู่ครับ มาเลยครับ ตรงไหนเกินก็ ออกนิดหน่อย ครับมาจุดอย่างง่ายครับเนี่ยทำวิธีนี้นะง่ายสุดครับเราจะได้ท่อ สวยงามครับ เนี่ยครับมาร์กจุดไว้เนาะ พวกอุปกรณ์ห้องน้ำเนี่ยจะวิ่งซื้อบ่อยเนาะเพราะว่า บางทีเราคิดมากะพอดีครับ บางทีตัดไปพลาดบ้างอะไรบ้างครับ ต้องมาร์คให้พอดีนะ จากประสบการณ์วิ่งวนเลยครับซื้อของ ครับนี่ครับท่อน้ำดีครับ เดี๋ยวเราก็มาตัดท่อน้ำดีเลยเนาะ ตัดตรงนู้นเลยแล้วก็เชื่อมต่อตรงนั้นขึ้นมาก็ ใช้ในห้องเป็นก๊อกฝังผนังสวยๆครับ คือถ้าไปก๊อกไปลอยในห้องน้ำเนี่ยมันจะไม่สวยครับเกะกะลูกตาเนาะทัศนียภาพไม่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ครับนี่ครับวันนี้เรามาตกแต่งห้องน้ำใหม่เนาะ นี่เลยครับท่อที่อยู่ข้างในเนาะเราก็จะแกะออกครับซึ่งมันไม่สวยงามเนาะ เดี๋ยวเราจะฝังใหม่หมดครับ ให้ท่อไปลอยอยู่ข้างนอกแทนเนาะเนื่องจากห้องน้ำเราจะทำให้มัน ดูดีหน่อยครับอันนี้มันโชว์ท่อแล้วดูไม่สวยงามครับ แต่มันจะเป็นการ service น้ำที่ดีเนาะกันรั่วแต่เราจะไป service ข้างนอกดีกว่าครับเราสามารถต่อข้างนอกได้เนาะ นี่ครับก๊อกพวกนี้ครับ เนี่ยครับที่ลอยๆนี่เนาะเดี๋ยวเราแกะออกครับ แกะออกทั้งหมดเลยเนาะนี่ครับ พอเราจะทำห้องน้ำใหม่ นี่ครับนี่อ่างเราก็ทุบแล้วครับแล้วท่อเราก็เดินใหม่เอาไปหลบสายตาอยู่นอกครับห้องน้ำจะได้สวยๆห้องในนะ ครับและนี่ก็ เราก็เดินใหม่นะครับ นี่ครับ ต่อท่อมาอย่างนี้เลยเนาะ ฝังปูเลยครับ ทากาวเยอะๆหน่อยครับ นั่นนะครับความสวยงามเนาะ ส่วนใหญ่คนเขาก็กลัวว่ามันจะรั่วครับ ถ้าเราฝัง เอ่อปูนดีๆทากาวดีๆก็รั่วยากอยู่ครับ เนาะแล้วก็เป็นใช้ท่ออย่างหนาครับ มีหลายๆยี่ห้อเนาะให้เราเลือก ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างเนาะ เป็นอ่างล้างหน้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อชักโครกท่อน้ำดีชักโครก อันนี้ก็ฝักบัว ฝักบัวนี่ก๊อกสนามมาก๊อกซักล้างทำเผื่อไว้ใช้ไม่ใช้ก็ ต้องได้ใช้อยู่ดีเนาะเพราะว่าพวกน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยต่อเข้านี่แล้วเป็นฝักบัวมันจะลำบาก ถอดกลับไปกลับมาเนาะก็มีท่อซักล้างไว้ซักผ้าขี้ลงขี้ริ้วได้ครับเพื่อความสะดวกเนาะ นี่ครับเดี๋ยวท่อพวกนี้เราก็แกะออกครับ ครับนี่ครับ ความสวยงามของห้องน้ำก็จะเปลี่ยนไปเนาะ ไม่เกะกะสายตาครับก็จะได้มีแต่อุปกรณ์ห้องน้ำอย่างเดียวไม่มีท่อเดินให้มัน อ๋อไม่สวยงามเนาะ นั่นแหละครับห้องน้ำสวยๆครับ นะครับเดี๋ยวถอดออกหมดนะครับกระจกเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะก็ปรับเปลี่ยนย้ายที่ไปอยู่ฝั่งนู้น โน่นนะครับ นั่นนะครับ ท่อที่ลอยอยู่ข้างในครับเอาไปลอยอยู่ข้างนอกแทนนะ นี่ครับท่อเทอร์ ปรับเปลี่ยนมาหมดแล้วครับก็ไปฝังอยู่ในปูนหมดครับ ห้องก็กว้างขึ้นครับสะดวกสบายเนาะ เยี่ยมเลยครับ นั่นเลยครับ วางท่อชักโครกใหม่เนาะนี่เลยครับยาวมาถึงนี่เลยครับเปลี่ยนชักโครก ย้ายครับไม่ใช่เปลี่ยนเออเปลี่ยนด้วยย้ายด้วยนะครับ นั่นเลยครับ ครับห้องน้ำก็จะกว้างขึ้น สวยๆเนาะราวนี่ก็จะต้องแกะออกครับเป็นสนิมเป็นเหล็ก ครับ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะมาปูกระเบื้องครับ เป็นอย่างไรต่อไปก็มาดูเนาะ กระเบื้องเป็นลายอะไรปูแนวไหนเนาะ สวยๆครับ เน้นประหยัดประหยัดครับ แต่ดูเรียบร้อยหน่อยเนาะ ครับ เยี่ยมเลย นี่ครับ